ถือว่าเป็นสายแข็งนะครับบางคนบอกว่าไม่ใช่สายแข็งธรรมดาเป็นสายที่เขาเรียกกันว่าเป็น ultra เป็น ultra conservative เลยนะครับเป็นอนุรักษ์นิยมแบบสุดโต่งนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนการขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหญิง คนแรกของประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเนี่ย มันเท่ากับมันเป็นการทลายเพดานนะฮะ ในสมัยก่อนเนี่ยในวงการเมืองญี่ปุ่นเนี่ยมันมีเพดานที่มองไม่เห็นอยู่เพดานหนึ่งนั่นก็คือ นักการเมืองส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย
อือฮึ
ส่วนใหญ่นะครับแน่นอนมีนักการเมืองผู้หญิงแต่โอกาสที่จะได้ขึ้นมาเป็นระดับรัฐมนตรีเนี่ยยากมากแล้ว ยากมากยิ่งกว่าระดับรัฐมนตรีคือระดับนายกรัฐมนตรีซึ่งเมื่อก่อนนี้คนนึกไม่ออกเลยนะครับว่าโอ้ญี่ปุ่นจะมีนายกผู้หญิงได้ยังไง
อืม
วันนี้มีแล้วแต่ว่าแน่นอนถึงแม้เธอให้สัญญานะครับว่าเธอจะเพิ่มสัดส่วนของตำแหน่งรัฐมนตรีที่เป็นผู้หญิงในคณะรัฐมนตรีมากขึ้นเธอบอกว่าเธอมีประเทศในสแกนดิเนเวียเป็น role model เพราะฉะนั้น ในสแกนดิเนเวียนี่รัฐมนตรีผู้หญิงนี่ครึ่งๆนะครับ ก็ต้องดูไปว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าการขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงไม่ได้แปลว่าวิธีคิดแบบเฟมินิสต์
อืม
วิธีคิดแบบหญิงเป็นใหญ่หรือวิธีคิดแบบให้สิทธิกับผู้หญิงเนี่ย จะขึ้นมาเป็นนโยบายหลัก ของนางด้วยนะครับเพราะว่า หลายๆนโยบายเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นนโยบายที่เขาเรียกอะไรล่ะไม่ได้เป็นนโยบายที่ เฟมินิสต์หรือว่า pro ในเรื่องของเพศสภาพเพศวิถีอย่างที่เราอาจจะอยากเห็นถ้าเกิดว่าเป็นนายกคุณผู้หญิงครับ
อืม